สวัสดีครับเพื่อนๆ ก่อนจะเข้าไปดูคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
แต่แดสวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีทุกคนนะฮะ ตอนนี้อยู่กับแจ็คสตอรี่นะครับ แจ็คครับ แอนค่ะ
สาเด้อ
วันนี้ตรงกับวันที่ 14 เมษายน 2563 นะครับ ทุกคนเป็นวันปีใหม่ไทยนะฮะ วันสงกรานต์เดี๋ยวเราจะรดน้........หัวผู้ใหญ่นะครับ เราจะมาดูกัน เราจะไปแกล้งยายนะครับ จะเอาผู้สูงอายุที่สุดในสวนนี้นะฮะ มารดน้........หัว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไม่เป็นไร
โปรดติดตาม
แรแรแรม
ไอ้จ๋ายายออกมาแล้ว มานั่ง
อยู่คนละมุมเลยบาดนี้
มานั่งแม่ มานั่งแม่
ยัง
มานั่งแม่
จะไปกันฟาดอยู่คนละ
มานั่งแม่
มุม ยังล่ะบาดนี้
สิว่ารดน้........หัวเอาอันนี้เป็นอ้ายแล้วสิเริ่มก่อนเด้
โอ้ย
ตาม
อ
เอารถดำดำหัวเล็กหน่อยเขาสิรถดำดำหัวเมียคณะ
อายุตามอายุ
นี่ไม่ก่อนมา รดน้........หัวยาย
โอ้ เออ นะ
โอ้ดีนะมือนี่แม่แต่งตัวสวยนะ
ไม่ได้ใส่ใจกันยาว
ใส่เสื้อในอยู่ดิ
ใช่อยู่
มานั่งลง
แต่ว่าสีหนาวหนาว
มา
บ้าบางงอกกัน
บ่เห็นดอก
บางงอกกัน นะ
แม่ไปนุ่งผ้าถุงอ่ะเตรียมตัวอาบน้ำเลยดีกว่านะ
ปีใหม่เด้อแม่สุขภาพแข็งแรงเด้ออยู่เป็นลมโพลมไส้เด้อเป็น
ดู กันล่ะ จ้า
อยากได้รางวัลที่หนึ่งก็ให้ได้รางวัลที่หนึ่งลูกเอารางวัลที่สองก็ได้ดอกมาลูกเอาแจ็คพอต
ได้ สาธุ เอา แมน
สุขภาพแข็งแรงเอา
เอา
โอ้ยหนาวเด้อแล้วหนาวเด้
สุขสันต์วันปีใหม่สวัสดีสงกรานต์เด้อจ้า
เอาให้อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนเด้อหาเงินหาทองมันมาเด้อลูกเด้อ
สา ธุ จ้า อ่ะ
จักเด้ออันนี้สิมีฟ้อนอีหยังดอก
สั้นๆง่ายๆได้ใจความ
ขอเงินแน่
ยายจ๋า
เอาให้อยู่ดีมีแห
มื้อนี้ก็สงกรานต์เนาะหล่าก็อยากให้ยายหาเงินหาทองได้หลายๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย
้ง จ้า
เป็นก่อนเป็นล่ำลูก
เด้อจ้า
ใจเด
คอมาลูกคอ้มา
อ
เอิงเอ้ย
ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อได้เงินหลายๆเด้อได้ผัวผู้หูได้สู้ผู้งามเด้อลูกหลานเด้อ
พี่กรณ์ไม่มีหลาน
เราเรื่อยๆ
สิจุนดากได้บัด
วันนี้ก็สงกรานต์ด้วยแม่เด้อขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแฮงมีความสุขหลายๆหาเงินหาทองหอบเมื่อบานเด้อ
จ้าสูสมพรปากลูกคือกันเด้อได้เงินได้คำหลายๆแล้วลูกเด้อเอาให้อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนเด้อได้ผัวผู้หูได้สู้ผู้งามเด้อลูกหลาน
สาธุ สาธุ
นะ
เด้อ
หล
ได้ผัวผู้ฮู้ได้สู้ผู้งามเนี่ย
เอาแม่ แม่อวยพรอวยพรวันปีใหม่ให้ซ่องหนูเนี่ย
เออเอาโชคดีปีใหม่สุผู้สุคนเด้อให้แคล้วคลาดปลอดภัย จากโควิดเด้อ19เออ
โควิด19โควิด20ยังมาบ่
ให้รักษาสุขภาพสุผู้สุคนปีใหม่แล้วก็ได้ลูกหลานอยู่นี่ก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกคน ให้รอดจาก
อะไร
อันตรายทั้งปวง
อ้าว
ก็ให้เด้อ
สวัสดีปีใหม่ครับบ๊ายบาย